สวัสดีเจ้า เงื้อๆ เจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้มาถึงคิวตี้เงื้อๆ จะต้องปลูกข้าวแล้วเจ้า วันนี้มีคนงานมาอยู่ประมาณหกคนนะเจ้า ขับรถมาคนกั๋นเจ้า รถใผรถมันเนาะ ต๋อนนี้เปิ้นก่ำลังจ้วยกั๋นยู้ข้าวอยู่นะเจ้า เดี๋ยวเงื้อๆ จะปาไปผ่อนะเจ้า วิธีปลูกข้าว แต่ต๋อนนี้ปลูกแบบใหม่นะเจ้า บ่ได้ใจ๊ไม้ตั้งลุ่งแล้วนะเจ้า แต่ว่าจะใจ๊เป๋นรถนะเจ้า เดี๋ยวไปดูว่ามันเป๋นรถแบบไหน ขับแล้วมันจะม่วนก่อ หรือว่ามันจะเป๋นจาใด เดี๋ยวเฮาจะไปถามเขาผ่อนะเจ้า นี่เจ้า พนักงานกิ้งข้าว เนี่ย ขับรถคนกั๋นเจ้า เป๋นใดรถคันนี้ขับดีก่อ <laughs> นี่ ต๋อนนี้เปิ้นปลูกแบบนี้แล้วเจ้า ปลูกแบบนี้ก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงงาน บ่ได้ใจ๊แรงงานนักนะเจ้า ข้างหลังก็จะเป๋นวิวสวยๆ ของภูเขา วันนี้เงื้อๆ จะเป๋นพนักงานเติมข้าวเจ้า แล้วก็นั่งผ่อเปิ้น ต๋อนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วนะเจ้า ก็พนักงาน เดี๋ยวหื้อดูตังหลังก่อนนี่ ก่ำลังเข็นข้าวอยู่เลยเจ้า ก่ำลังยู้เนาะ คาดว่าวันนี้ประมาณ 5 ไร่น่าจะเสร็จภายในวันเดียวนะเจ้า วันนี้อากาศก็ดีเลยเจ้า บ่มีแดด สบายๆ แล้วก็ลมมาตวยเนาะ เย็นสบายมากเลยเจ้า โชคดีแต๊เนาะ ตี้ว่าปลูกข้าววันนี้แล้วมันบ่มีแดดนะเจ้า พนักงานก็บ่ฮ้อนเนาะ คนเติมข้าวง่ายๆ บ่คนเติมข้าวนะเจ้า คนเติมข้าวก็บ่ฮ้อน สบาย วันนี้ยืนดู เดี๋ยวรอพอข้าวหมดแล้วเอิ้นเด้อ ข้าวหมดแล้วจะไปเติมหื้อ เจ้า ก็ม่วนกั๋นไปเจ้า มีความสุขกับก๋านทำงาน กับก๋านทำงานตี้อยู่ตี้บ้านเฮานะเจ้า อยู่กับบ้านเกิด บ่ได้ออกไปตี้ไหนนะเจ้า ความสุขก็คืออยู่ตรงนี้แหละเจ้า ถึงจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็มีความสุขนะเจ้า นี่ ต๋อนนี้พักเที่ยงแล้วนะเจ้า ก่ำลังจะกิ๋นข้าวกั๋น
ไอ้ยุทธ ชานมเย็นนะ
อันนี้เปิ้น <laughs> ฮ้องว่าฮักษาระยะห่างเจ้า ต้องอยู่ไก๋ๆ กั๋นหน่อยนึ่ง เนี่ย กับข้าวคนละอย่างเลย เออ จ้อนใผจ้อนมัน แล้วก็ถ้วยของใผของมันเจ้า นี่เจ้าข้าวตอน วันนี้ลาบคั่วไก่เจ้า แต่ละคนจะกิ๋นข้าวกั๋นคนละตี้เจ้า แล้วก็จะกิ๋นถ้วยใผถ้วยมัน เพราะว่ากิ๋นตวยกั๋นบ่ได้เตื้อเจ้า ช่วงนี้อยู่ช่วงรักษาระยะห่างเจ้า
สิ่งตี้เฮาละหลวมก็คือเรื่องมาตรการ
หลังจากตี้พักทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็เริ่มออกทำงานกั๋นต่อเลยเจ้า รู้สึกว่าบรรยากาศจะครึ้มๆ มาแหมแล้วเจ้า รอบนี้น่าจะมีฝนตกลงมา อยู่ แล้วนี่คือบรรยากาศของการปลูกข้าววันนี้เจ้า ฝนเริ่มตกลงมาแล้วเจ้า ลงมาปรอยๆ พอดีเลยกับการปลูกข้าววันนี้ นี่เจ้า วันนี้น่าจะเสร็จอยู่นะเจ้า